สวัสดีนัก trader ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทวนสูตรเดิมๆอีกเหมือนเคย เพราะว่ายังไม่มีสูตร ยังไม่มี indicator ตัวไหนที่มาโค่นล้ม indicator ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ นี่มาดู อันนี้ผมเข้าไป เพราะว่าผมเห็น สองแท่ง มันอยู่ใต้เส้น เอช เอ็ม เอ สีขาวๆนะ เอช เอ็ม เอ ห้า แต่ว่าที่เสียวๆเพราะว่ามันเป็นแท่ง doji อันนี้ไม้แรกผมก็ใจร้อนไปซะแล้ว ต้องมาลุ้นซะแล้วว่ามันจะปิด เขียวเป็นโดจิ หรือว่าปิดเขียวยาว ถ้าปิดเขียวยาวก็ พ่าย อันนี้ก็ทุกทุกท่านก็ควรระวัง นี่เป็นแท่งเล็กๆ แท่งโดจิเล็กๆ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ และที่สำคัญ ตัวแรกมันยังยังแตะ ยังแตะเส้น เอช เอ็ม เอ ห้า อยู่ แท่งที่สองก็พ้นแล้ว ก็โอเคนะ แท่งที่สอง เป็นไงบ้างเพื่อนๆทุกท่าน ได้เอาไปฝึกกันบ้างไหมครับ สูตรนี้ ผมว่าสูตรนี้ ดูง่ายแล้วนะครับ นี่สำเร็จ นี่ ไม่ปิดแดง ถ้าไม่ได้ราคาดี ถ้าไม่ให้ ถ้าไม่รอให้มันขึ้นมา ถึงเส้นขาวกดนี่ก็อันตราย นี่ แต่ว่าข้างล่างนี่ก็มัน ยังไม่อยู่ใกล้เส้น เอช เอ็ม เอ ห้า เอ้ย เส้น ห้าสิบ เท่าไหร่ นี่มาไม้ที่สอง สำเร็จไปไม้แรกแบบ แบบ ได้ราคาดีอยู่ แต่ว่า มันปิดเขียวอยู่ ไม่ปิดแดง ถือว่าไม่ขาดลอยเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ โอ้ โอ้ ตัวนี้ยิ่งเสียวกับเมื่อกี้อีก นี่ผม ที่จริงสองแท่งนี้มันขึ้นไปสำเร็จแล้วไง มันนะ มันอาจจะปิดแดง หรือเป็นโดจิแบบนี้ทำให้เสียว นี่ผมดูตรงนี้ ตัวนี้ก็ไม่ควร ไม่ควรเข้านะครับ เพื่อนๆ นี่ตัวนี้ก็จัดไปแล้ว อันนี้ที่เข้าผมเห็น แท่ง แท่งแดงแรก ติดเส้นนิดเดียว แท่งแดงที่สอง มันอยู่เหนือมันห่างเส้น เอช เอ็ม เอ ห้า และผมมาดู เอ ที เอ็กซ์ ข้างล่าง มันอยู่ใกล้ๆโซนห้า มัน โผล่ขึ้นไปโซนห้านิดหนึ่ง ผมก็เลยกล้ากด นี่สวยอยู่ไหมนี่ นี่ผมเห็นตัวนี้ด้วย นี่สองแท่งนี้ด้วย เห็นไหมลองเอาไปฝึกดูนะครับ ผมว่าไม่ซับซ้อนมากผมก็เลยไม่ ไม่แสวงหาสูตรอื่น เทรดแต่สูตรนี้ซ้ำๆซ้ำๆเห็นเพื่อนๆคนไหนโพสต์ ว่าเออสูตรนี้ได้กำไรเยอะๆผมก็จะไม่ตามเหมือนแต่ก่อนแล้ว สองสาม ปีแรกนี่โห เห็นสูตรไหน เห็นก็บอกว่านี่สูตรนี้สุดยอดนะครับสูตรนี้ เห็นใครโพสต์ว่าได้กำไรดีๆไม้ใหญ่ๆนี่ก็รีบไปถามแล้วว่าใช้สูตรไหนครับใช้เทคนิคไหนครับแบ่งปันหน่อย เวลาเขาบอกให้เราเราก็มาฝึก ได้บ้างไม่ได้บ้าง หลายสูตรมาก อันนี้ผมก็มาเจอ สูตรตัวนี้ แดงสองแท่งติดหรือถ้าขาขึ้นก็เขียวสองแท่งติด อยู่เหนือเส้น เอช เอ็ม เอ ห้า เฮ้ยโอ้ สำเร็จอีก นี่สองแท่งนี้อยู่ใต้ เหนือไม่แตะถ้าหางหางมันแตะนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็มาดู เอ ดี เอ็กซ์ ด้วย ที่จริงแล้ว ไม่มี เอ ดี เอ็กซ์ ก็ได้นะ เอ ดี เอ็กซ์ นี่ ที่จริงจะลบออกก็ได้ ถ้า แท่งแบบสองแท่งติดอยู่ใต้เส้นจริงๆส่วนมากจะชนะ ไม่ดู เอ ดี เอ็กซ์ ก็ได้ รู้สึกว่า เริ่ม ติด เอ ดี เอ็กซ์ แล้ว ตัวนี้ยังไงยังไง มีแนวรับด้วย ทันไหมโอ้โห ปิดเขียว อืมนี่มีแนวรับ อันนี้ก็ต้องระวังแนวรับแนวต้าน นี่แนวรับตรงนี้ ผมเห็น เอ ดี เอ็กซ์ ไง เอ ดี เอ็กซ์ มันอยู่ใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า เอ้ยอยู่เส้นห้าสิบ แต่ว่าลืมดู แนวรับ ก็เลยพลาดไป ปังเข้าไป นี่เห็นแท่งแรก อยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วมันมีหางอยู่ข้างบนยาวๆด้วย แท่งที่สองก็เหนือไม่แตะเลยเหนือ เหนือไม่แตะเส้นขาวเลย เส้นขาวนี่ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เผื่อคนที่เข้ามาดูใหม่ๆและเส้นฟ้าๆนะก็ ใหญ่ๆนะก็เป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ เส้น ม่วงทั้งสองก็เป็นเส้น บี บี ยี่สิบจุดสอง และข้างล่างก็ เอ ดี เอ็กซ์ ตั้งค่าเป็นสองตาม S of olymptrade เฮ้ย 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 โอ้โห ได้ราคาไม่ดีซะด้วย ถ้ารอให้ขึ้นถึงเส้น เอช เอ็ม เอ ห้า นะ จะได้ จะจบแบบไม่เสียวขนาดนี้ อันนี้เสียวมากเลย นี่ แค่นิดเดียวเอง อืม บุญมาวาสนาช่วยแท้ๆ นี่แหละ ถ้าบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รัก นี่ตัวนี้ก็เข้าไปอีกแล้ว ผมเห็นสองแท่งแบบสวยอยู่นะ แท่งแรกเป็นโดจิ แต่เนื้อไม่แตะ แท่งที่สอง ก็เนื้อไม่แตะอีกอยู่ใต้เส้น เอช เอ็ม เอ ห้า และมาดูเส้น เอ ดี เอ็กซ์ ก็เป็นเส้นสีแดง อยู่เหนือเส้นเขียว สำหรับคนที่ดูในโทรศัพท์เล่นในโทรศัพท์ เอ ดี เอ็กซ์ นี้ถ้ามันเส้นสีแดงอยู่เหนือก็ถ้าไม่มีเส้น ห้าสิบ ตรงกลางให้สังเกตก็ขอให้เส้นแดงๆอยู่เหนือเส้นเส้นเขียวๆแบบนี้ก็กดได้ ไม่ต้องไปหาดูว่าเออมันมันถึงเส้น ห้าสิบ หรือยังมันเลยเส้น ห้าสิบ หรือยังไม่ดูก็ได้ สังเกตเอาแค่ว่ามันงอขึ้นไปอืมตัวนี้ยังไงต้องมาลุ้นซะแล้ว แท่งแรกยาวๆ เนื้อแตะ เนื้อแตะแต่ว่าแตะนิดเดียวไง โซนที่มันทะลุลงมามันหลายเปอร์เซ็นต์กว่า แตะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ที่มันทะลุลงมาหลายกว่า แล้วแท่งที่สองก็เนื้อไม่แตะเลย ผมก็เลยกดลง โอ้โห ไม่ลงครับ อืมย่อลงอีก ย่อลงให้น้อย ถึงเส้นม่วงก็ยังดี ไม่ลงจัดซะแล้ว อันนี้น่าจะสวยเพราะว่าสองแท่งที่อยู่ห่าง ห่างเส้น เอช เอ็ม เอ ห้า ยังไม่ไกลเท่าไหร่ บินยาวๆให้น้อย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพลาดอีก เฮ้ย โอ้โห บุญมาวาสนาช่วยอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเสียววะนี่ นี่มีสองแท่งแล้วก็เห็นตรงนี้ก็เส้นเขียวอยู่เหนือด้วย น่าจะมีแนวรับ เอ้ย น่าจะมีแนวต้านอยู่ไกลๆ อันนี้ผมเข้าไปเหมือนเดิมเลย แท่งมันสวยอยู่ตัวนี้น่าจะจบสวยกว่าเมื่อกี้นี้ นี่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป และ เอ ดี เอ็กซ์ ก็เส้นเขียวเขียว อยู่เหนือเส้นแดงด้วย เฮ้ย โอเค อืม ได้หลายไม้แล้วนะครับทุกท่าน นี่อยู่เหนือเส้น เส้นฟ้าด้วย เอ ดี เอ็กซ์ เป็นสีเขียวด้วย นี่มาทดสอบดู OTC ดู มาตลาด OTC ก็จะสำเร็จเหมือนตลาดปกติไหม เดี๋ยวมาลองมาดูกันครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยเล่นเลย สนใจอยากจะทดสอบเล่นฝึกเล่นดูก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปตรงนี้ สมัครผ่านโทรศัพท์ก็ได้ ลงทะเบียนโดยอีเมล เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยืนยันเมลยืนยัน แล้วก็ถ้าจะยืนยันตัวตนเลยก็ฝากเข้าไป ถ้าฝากเป็นเงินดอลลาร์ก็ สิบ ดอลลาร์ก็ได้ ถ้าจะเล่นเป็นเงินบาทก็ สามร้อยห้าสิบ ขั้นต่ำ แล้วก็มันจะให้ยืนยันตัวตนอะไร ทีนี้เราก็ไม่ต้องเล่น เงินจริง สลับไปเงินเดโมก่อน ฝึกให้เก่งๆก่อน ค่อยมากดสลับเป็นบัญชีจริง แล้วก็ลองเล่นทีละออเดอร์ เอ้ย ออเดอร์ละ หนึ่ง ดอลลาร์ หรือว่าออเดอร์ละ สามสิบ บาท ถ้าเป็นเงินบาท มา อันนี้ก็สวย แท่งมันสวยมากไง และเห็น เอ ดี เอ็กซ์ นี่เป็นสีแดงอยู่ข้างบนสีเขียว ผมก็จัดนี่ อันนี้ได้ ได้ราคาดีด้วย ถ้าไม่ได้ราคาดีนะ ถ้าปิดแท่งปั๊บแล้วรีบกดเลยก็อาจจะเสียได้ นี่นี่ผมลองกดดู อันนี้มันพ้นไปสามแท่งแล้ว มันจบสูตรแล้ว เดี๋ยวลองกดให้เพื่อนๆดูว่าชนะไหม แต่บางครั้งมันก็มีไปต่อนะ มันก็มีไปต่ออยู่ถ้าแบบเป็นเทรนแบบยาวๆไปแล้วมันก็จะมีไปต่อ แต่ส่วนมากนะ ถ้านี่ ถ้าเนื้อเส้นไปสามแท่งแล้ว มันจะปิดแดงก่อน ค่อยไปเขียว หรือว่าอาจจะลงแดงยาวเลยก็ได้ นี่อาจจะพลาดนี้ อันนี้ลองเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูว่า ถ้ามันเลยเส้น เอช เอ็ม เอ ห้า นี้ไปสามแท่งแล้วคือจบสูตรแล้วนะ ครบสูตรไปแล้ว ไม่ต้องเล่นไปหาคู่ใหม่ เห็นไหมพลาด ถ้ากดก็พลาด โอเคฝากให้ทุกท่านไปฝึกด้วยนะครับ จะได้สำเร็จไปพร้อมๆกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ หรือจะดูคลิปอื่น ซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับ คลิกเลยครับ